สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับช่องหนุ่มอีสานทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับอยู่กับผมหนุ่มอีสาน Channel นะครับ มื้อนี้ผมเอาแนวทางนะครับที่มาเอาแนวทางจากไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์มาฝากพี่น้องนะครับ โดยการผมจะจุดธูปนะครับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ จะถึงนี้นะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นวันแรมสิบห้าค่ำนะครับ วันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ครับวันพระใหญ่นะครับ ผมจะมาทำการขอ เลขนะครับ จากไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับ รัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบหก ธันวาคมจะถึงนี้นะครับ ให้พี่น้องมาเอา ไปเสี่ยงไปลุ้นกันนะครับงวดนี้ครับผม ขอเริ่มพิธีเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมหาเทโล ลาภะลาภา ภะวันตุเม สาธุ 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 ขอให้เลขในธูปนี้นะครับ เป็นเลข ท้ายสองตัวนะครับ หรือเลขสามตัวนะครับ ของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ จะถึงนี้นะครับ ขอให้ไอ้ไข่ ขอให้เลขในธูปนี้เป็นเลขตรงๆเลยครับเด้อไอ้ไข่งวดนี้นะครับ มาขอนะครับ มาขอเลขไอ้ไข่งวดนี้ ขอให้ไอ้ไข่ให้ ลูกให้หลานนะครับ มีโชคมีลาภเนี่ยนะครับ เด้อไอ้ไข่งวดนี้นะครับ ขอได้ไหว้รับครับผม ขออนุญาตจุดนะครับ พี่น้องครับ ทำการจุดเรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ จะถึงนี้นะครับ พี่น้อง มาเอาแนวทางรัฐบาลไทยไปเสี่ยงกันครับ พี่น้องครับ งวดนี้ครับผมขอจากไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับ ขอให้ตรงๆนะครับ งวดนี้นะครับ ขอได้ไหว้รับ สมหวังดังปรารถนาทุกท่านทุกคนครับ เอฟ ซี ที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ พี่น้องครับ ขอให้พี่น้องทุกคนที่รับชมช่องหนุ่มอีสานอยู่ตอนนี้ ขอให้โชคดีด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เบิ่งอยู่ตอนนี้เอาเลขธูป ขอให้ออกมาตรงๆนะครับ ไอ้ไข่ครับงวดนี้ เป็นเลขข้างล่างสองตัวนะครับ หรือเป็นเลขข้างบนสามตัวก็ได้นะครับ ไอ้ไข่ ขอตรงๆนะครับงวดนี้นะครับผม พี่น้อง เอฟ ซี นะครับท่านใดเข้ามารับชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่องหนุ่มอีสาน Channel นี้ด้วยครับเด้อพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับผม งวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่จะถึงนี้นะครับพี่น้อง เอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับเอาไปลุ้นกันนะครับ ธูปเริ่มใหม่แล้วนะครับพี่น้องรอลุ้นไปนำกันครับผมว่าเลขในธูปนี้เป็นเลขตัวใดนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็น แรมสิบห้าค่ำนะครับแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับ เป็นวันพระใหญ่นะครับพี่น้อง ก็เลยได้เลิก เลิกดีนะครับก็เลยจุดนะครับมื้อนี้เลยนะครับขอมื้อนี้ครับผม ซึ่งผมหนุ่มอีสานก็ เอาแนวทางมาให้พี่น้องอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ นี่ก็ขอจากไอ้ไข่นะครับเด็กวัดเจดีย์นะครับ มื้อนี้ก็ได้เอานมเปรี้ยวมาถวายนะครับ และก็ทำความสะอาดหิ้งจัดหิ้งใหม่นะครับมื้อนี้ครับผม นมเปรี้ยวมาถวายสองขวดนะครับ ขอให้ไอ้ไข่นะครับเด้อบอกออกมาตรงๆนะในเลขในธูปนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับรอถูกหวยถูกเลขนำไอ้ไข่งวดนี้อยู่นะครับสิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่นี้ ขอให้เลขธูปนี้ออกมาตรงๆนะครับเลขล่างสองตัว หรือเลขสามตัวบนตรงๆนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับพี่น้องนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับ ชอบก็ไปหาจับ หยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับพี่น้องแต่เนิ่นๆนะครับผม วันนี้วันที่สี่นะครับพี่น้อง สำหรับผมก็ไปหาไว้อีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องท่านใดรับชมอยู่เบิ่งอยู่ตอนนี้ก็ขอให้พี่น้อง โชคดีร่ำรวยทุกคนนะครับ บ่เจ็บบ่จนนะครับเด้อพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม ธูปกำลังไหม้นะครับลุ้นกันครับพี่น้องครับ เนื่องจากไฟบ่พอนะครับผมเดี๋ยวไฟมาส่องให้พี่น้องเห็นเลขนะครับ จะเห็นชัดๆนะครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านไหนมาเบิ่งในตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ผู้ใดกดติดตามแล้วท่านใดกดติดตามแล้วขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอได้ไหว้รับเฮงๆรวยๆถูกรางวัลใหญ่นะครับถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ถูกหวยรวยเบอร์ถูกงวดนะครับสาธุสาธุสาธุ งวดนี้ก็ขอให้ไอ้ไข่บอกให้เข้าตรงๆอีกนะครับงวดนี้ครับผม ลุ้นกันครับพี่น้องครับกำลังใหม่นะครับผม ขอให้เป็นเลขสองตัวตรงๆหรือเป็นเลขสามตัวบนตรงๆนะครับเด้อ สองตัวล่างตรงๆหรือสามตัวบนตรงๆนะครับไอ้ไข่ ขอให้ออกมาตรงๆครับงวดนี้ครับ เพื่อที่จะให้ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ที่รับชมช่องหนุ่มอีสานทุกคนทุกท่านทุกคนจะได้โชคดีนะครับผม ขอให้พี่น้องรับชมอยู่ให้ครับมั่งมีสีสุขนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับเด้อพี่น้องครับผม ตัวเลขเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชอบก็ตามครับผมบ่ชอบก็ผ่านนะพี่น้อง ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ สำหรับผมหนุ่มอีสานนะครับ ชอบจัดอยู่แล้วครับจุดอันใดเอาอันนั้นอยู่แล้วนะครับ งวดนี้สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่จะถึงนี้นะครับ พี่น้องก็ไปหา เรียกซื้อสลากกินแบ่งไว้นะครับหรือสะดวกช่องทางใดพี่น้องก็จัดเลยนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโชคดีครับงวดนี้มาแล้วครับ เลขสามตัวพี่น้องเห็นบ่ครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปครับคลิปต่อไปผม จะจุดธูปเอาแนวทางมาฝากพี่น้องอีกนะครับพี่น้องก็กดติดตามไว้นะครับจะได้เด้งแจ้งเตือนหน้า YouTube พี่น้องนะครับผมจะได้บ่พลาดนะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันโดยดีตลอดมานะครับ ขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆนะครับทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ สมหวังทุกงวดนะครับงวดนี้ขอให้พี่น้อง สมหวังอีกงวดนี้ขอให้เข้าตรงๆด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ที่เบิ่งอยู่ตอนนี้นะครับ แต่เก่าผมจุดวันพระใหญ่แบบนี้นะครับ วันพระใหญ่เห็นมาตรงกับรอบผมจุดนะครับบ่เคยพลาดนะครับพี่น้องครับผม บ่เคยพลาดนะครับ เขารู้นะครับผมเขารู้มากพี่น้องจุดวันพระใหญ่แบบนี้นะครับ อีกนิดเดียวครับผมไม่จะเบิดแล้วพี่น้อง ผมจุดแล้วเดี๋ยวผมตัดต่อแล้ว ลง YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ พี่น้องอย่าได้พลาดคลิปต่อๆไปพี่น้องกดติดตามเด้อพี่น้อง ขอให้งวดนี้นะครับเด้อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ และก็ไอ้ไข่ วัดบึงบาประภาสวัสดิ์นะครับที่เป็นผายันนะครับขอให้เลขในธูปนี้นะครับเป็น สองตัวข้างล่างหรือสามตัวข้างบนตรงๆนะครับงวดนี้ครับ นะครับตัวเลขเห็นโดยกันจะชัดนะครับเนาะแปดสามแปดครับผมพี่น้อง แปดสามแปด พี่น้องไปตัดเลนเอานะครับ แปดสามสามแปด แล้วก็แปดแปดนะครับเลขแบบนี้ สวยครับเลขแบบนี้ครับผมเลข แปดสามสามแปด แปดสามแปดนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องเอาไปตัดเลนเลือกเลนเอานะครับสะดวกช่องทางไหนพี่น้องไปหา จับซื้อไว้นะครับเนาะ เลขงามครับพี่น้อง งวดนี้จุดวันพระนะครับ แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะพี่น้อง งวดนี้สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่จะถึงนี้นะครับสิบหกธันวาคม พี่น้องเอาไปเสี่ยงไปลุ้นกันนะครับ ขอให้ไข่ออกบอกให้ออกมาตรงๆเด้องวดนี้ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านจะได้ถูกหวยโชคดีนะครับ ร่ำรวยทุกท่านนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหนุ่มอีสานนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งในตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับจะได้บ่พลาดคลิปหน้าด้วยนะครับคลิปหน้าผมจุดผมลงให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ พี่น้องท่านใดกดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับขอให้พี่น้องทุกท่านที่เบิ่งในตอนนี้ร่ำๆรวยๆบ่เจ็บบ่จนนะครับ สมหวังดังปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มอีสานก็ที่ลาพี่น้องไปแค่เพียงส่ำนี้นะครับขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับขอขอบคุณสวัสดีครับผม